การบันทึกรายการค้า ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ขายเชือก นาฬิกาตั้งโต๊ะ เรือนละ หกร้อย บาท จำนวน หนึ่ง เรือน ให้กับบริษัท ปีลอง จำกัด ออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง เราก็จะเข้าไปตรงระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ แล้วก็เลือก ฐานข้อมูลค่ะ แล้วเราก็จะเลือก กำหนดหน้าที่ของบัญชีแยกตามสถานการณ์นะคะ แล้วก็กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการค่ะ ตรงรหัสสถานสถานการณ์นะคะ ให้กด ศูนย์สี่ ค่ะ ชื่อนะคะ ขายเชือกค่ะ แล้วเราก็จะ กด เอฟ เอฟ แปด นะคะ เพื่อค้นหาค่ะ ระบุหน้าที่บัญชีนะคะ ลูกหนี้การค้าค่ะ แล้วก็กดโอเคเลยค่ะ ชื่อบัญชีนะคะ เราก็จะกดลูกหนี้การค้าเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็กด Enter ค่ะ ระบบก็จะรันรหัสบัญชีมาให้นะคะ เราก็ไปตรง เอฟ แปด เพื่อค้นหารายการอื่นค่ะ ขายเชือกค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เราก็มาตรงชื่อบัญชีนะคะ เราก็จะพิมพ์ขายเชือกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กด Enter ค่ะ รหัสบัญชีนะคะ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ค่ะ เราก็จะกด เอฟ แปด ค่ะ เพื่อค้นหารายการอื่นค่ะ ภาษีขายค่ะ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งค่ะ มาตรงชื่อบัญชีเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ภาษีขายค่ะ แล้วก็กด Enter ค่ะ รหัสบัญชีนะคะ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ แล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ แล้วก็กดออกเลยค่ะ รายการนะคะก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งรายการนะคะ คือรายการขายเชือกค่ะ แล้วก็กดออกเลยค่ะ เราก็จะเข้าระบบขายและรับจองสินค้านะคะ มาตรงฐานข้อมูลค่ะ เราก็จะเลือก A ขีดเพิ่มและแก้แก้ไขเอกสาร และเชื่อมโยงในระบบขายค่ะ ระบบก็จะรันหน้าต่างนะคะ แก้ไขฐานข้อมูลเล่มเอกสารค่ะ สาขา ศูนย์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  สำนักงานใหญ่ค่ะ เล่มเอกสารนะคะ เราก็จะเปลี่ยนค่ะ ให้กดจุด แล้วก็ Enter ค่ะ เราก็จะเลือก เอส ไอ นะคะ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ วงเล็บขายค่ะ กดเลือกเลยค่ะ แล้วเราก็จะกดโอเคค่ะ กดเพิ่มเลยค่ะ ร-รหัสเล่มเอกสารนะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ ชื่อนะคะ ขายเชือกค่ะ เราก็จะลงมาตรงลงบัญชีรายวันนะคะ ให้กดจุด แล้วก็ Enter ค่ะ เราก็จะเลือก เอส ดี ค่ะ สมุดรายวันขายเชือกค่ะ สถาสภาวะการการลงบัญชีที่ใช้นะคะ ให้กดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราก็จะเลือก ศูนย์สี่ ขายเชือกค่ะ แล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ ยังไม่ใส่โรงงานต้องการบันทึกหรือไม่ให้กด Yes ค่ะ แล้วก็กด Escape ออกเลยค่ะ แล้วเราก็มาตรงระบบขายและรับจองสินค้าเหมือนเดิมนะคะ เราก็กด Workflow เลยค่ะ แล้วก็มาเลือกตรง Invoice สินค้านะคะ เลือก หนึ่งจุดสอง ค่ะ ขายเชือกค่ะ ระบบก็จะรันหน้าต่างใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้วงเล็บขายนะคะ สาขา ศูนย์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  สำนักงานใหญ่ เล่มเอกสารนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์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 สอง ค่ะ ขายเชือกค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็จะกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการค่ะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนตรงวันที่นะคะ เป็นวันที่ หนึ่ง เดือนกุมภาค่ะ ห้าแปด นะคะ ลูกค้ารหัสนะคะ ให้กดจุดแล้วก็ Enter เลยค่ะ เราก็จะเลือกบริษัท วี รองจำกัดนะคะ รหัสลูกค้า สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้นะคะ เป็นศูนย์บาทค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วเราก็จะลงมาตรงรายการสินค้าด้านล่างนะคะ มาตรงตัว T ค่ะ ให้พิมพ์หนึ่งค่ะ แล้วมาตรงชื่อสินค้านะคะ นาฬิกาตั้งโต๊ะค่ะ แล้วก็กด Enter ค่ะ ระบบก็จะรันรหัสมาให้นะคะ แล้วก็มาตรงจำนวนค่ะ จำนวนหนึ่งเรือนค่ะ กด Enter ค่ะ ระบบก็จะรันระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับนะคะ จำนวนหนึ่งเรือนค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วเราก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ ระบบก็จะรันหน้าต่างระบุบัญชีอัตโนมัตินะคะ ชื่อบัญชีนะคะ ลูกหนี้การค้าค่ะ เดบิต แปดร้อยเก้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ ค่ะ ขายเชือกค่ะ เครดิต สี่ แปดร้อยสี่สิบ ค่ะ ภาษีขายนะคะ ห้าสิบแปดจุดแปด ค่ะ แล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ พิมพ์หรือไม่ให้กด No ค่ะ แล้วเราก็กด F เก็บออกเลยค่ะ แล้วก็จะเสร็จสิ้นรายการเพียงแค่นี้ค่ะ